สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมช่องเกษตรปันสุขทุกทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายบ่าวนัทครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งควายงามๆนะครับผมราคาถูกๆครับมื้อนี้นะครับไปฮู้จักกับบ่าวนัทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับมื้อนี้มาฝากจักโตครับ
มีมาแบ่งสองตัวครับมื้อนี้
นะครับสองโตสองรายการนะครับผม
ครับผม
นะครับพี่น้องนำสายพัฒนาครับผมราคาพี่น้องเฮาก็สามารถไปต่อได้นะครับแบ่งปันพันธุกรรมควายงามๆนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรผู้ใดกำลังมองหาครับพี่น้องคนเลี้ยงควายเฮานะครับผมสามารถมาเลือกชมได้นะครับอยู่หน้าคอกก็ได้ครับฝากที่ตั้งนะครับ
ครับผม ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ ครับ
นะครับผมสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางไลน์ก็ได้นะครับผม
ครับได้ครับผม
นะครับหรือว่าพี่น้องสะดวกเข้ามาเบิ้งตัวจริงก็มาได้ที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
นะครับผมบ่เป็นการเสียเวลามาเบิ้งเลยครับนะครับกับรายละเอียดนะครับตัวนี้นะครับรายการแรก
ครับผม
นะครับผมเอารายละเอียดเพิ่นครับ
ครับตัวนี้เป็นสาวน้อยครับ สาวน้อยอายุเก้าเดือนครับ
นะครับ
เป็นอายุ เอ้ย เป็นลูกสาวของพ่อเพชรสยามครับผม
ลูกสาวเพชรสยาม
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้
ครับ
มาเด่นๆในเรื่องกระดูกโครงสร้างนะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับพี่น้องควายน้อยๆอยู่ครับผมแต่ว่ากระดูกเขาใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมโครงสร้างกว้าง
ครับผม ครับ
นะครับตัวนี้นะครับพันธุกรรมควายยักษ์เลยครับพี่น้อง
ครับ
เพชรสยามนี่เป็นลูกชายของลุงเพชรเนาะครับ
แม่นครับ ตัวนี้ก็มีศักดิ์เป็นหลานลุงเพชรครับ
ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับสวยงาม
เขาใหญ่
นะครับผมแม่เพิ่นใหญ่บ่ครับ
ครับแม่ร้อยสี่สิบห้าครับ
นะครับผมตัวนี้พันธุกรรม
ครับตอนนี้เพิ่นเก้าเดือน ส้นสูงร้อยยี่สิบแปดเลยครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้
ครับ
ก็ถือว่ามาดีแล้วครับผม
ครับผม
ในเรื่องโครงสร้างครับพี่น้องนะครับ
ครับโครงสร้างมันดีแต่ว่าก็อยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
นะครับผมเอาไปเติมเนื้อเติมหนังจักน้อยนะครับผม
ครับผม
อ้วนมานี่เป็นตัวงามกว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าพันธุกรรมนะครับชัดเจนแล้วครับพี่น้องตรงสินะครับผมราคาเปิดแบงค์นะครับอันนี้
ครับผม ครับ ราคาเปิดไว้สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพันบาท
ครับผม
นี่คือราคาเปิดนะครับผม
ครับ ราคาแบ่งปันไปเลี้ยงครับนาเลี้ยงขนาดครับนี่ครับ
เบิ้งครับพี่น้อง
นะเขา
หน้าตานะครับวงเขานะครับให้เบิ้งเขาเพิ่นได้ครับพี่น้องเป็นเขาที่ใหญ่
ครับเขา แม่นครับ เขาใหญ่ครับ เขาตัวนี้
นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งหน้าปานควายผูนะครับ
แม่นครับ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับผมหน้าตานะครับเบิ้งครับพี่น้องหูใหญ่ใบตองซาด
ครับผม
นะครับตาสวยครับพี่น้องเบิ้งครับแข้งขานะครับกระดูกใหญ่ดี
ครับแม่นครับ กระดูกดีครับตัวนี้ กระดูกใหญ่
นะครับ คอขาเพิ่นสูงนะครับตัวนี้
แม่นแม่นครับผม
เบิ้งเอาครับพี่น้องนะครับ
อนาคตสิสิสิสูงใหญ่ครับอยู่ครับ
เบิ้งครับลำตัวเนี่ยกิ้งเพิ่น
ครับ
บั้นท้ายหางนะครับผมนะครับเรื่องเนื้อหนังนี่มันเติมได้เนาะครับผม
แม่นแม่นครับผม
นะครับแต่ว่าพันธุกรรมนี่มันต้องมาในสายเลือดนะครับพี่น้อง
ครับ
เบิ้งเอาครับผมสวยงามนะครับบ่มีตำหนิใช่เนาะครับ
ครับบ่มีตำหนิครับผม
เอาจูงยางสู้พี่น้องครับเบิ้งจากน้อยครับอันนี้นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผู้ใดกำลังมองหาเป็นสาวน้อยอนาคตไกล
ครับ ครับผม
นะครับอายุเพิ่นก็น้อยๆอยู่นะครับ
ครับ อายุเก้าเดือนครับ
นะครับเก้าเดือนมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ
ครับมาดีครับ
เบิ้งครับพี่น้องเนี่ยครับผมนะครับหนาเพื่อนนี่ครับพี่น้องเป็นควายที่หนาใหญ่กระดูกใหญ่เลยครับผม
นี่ครับ นะครับปานควายผูนะครับถ้าบ่เบิ่งข้างหลัง
นะครับคันมองมาแต่ไกลๆนะครับ
ครับ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับตัวนี้
เขา
ลูกสาวเพชรสยามนะครับเก้าเดือน
ครับลูกสาวเพชรสยามครับเก้าเดือนครับ
ส่วนสูงอยู่
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปด
ครับผม
นะครับผมราคากับแบ่งไว้ว่าแพงครับตัวนี้
ครับราคาเปิดไว้สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพันบาท
ครับราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้ครับ
นี่คือ นะครับนี่คือราคาเปิดครับพี่น้องมีงบมีทุนเท่าใดก็โทรมาต่อรองเอา
ครับผม
นะครับผมจะส่งให้เนาะครับ
ครับมีบริการจัดส่งให้ครับผม
นะครับยุคไก่ยุคไก่ก็โทรมาสอบถามเบื้องก้อนครับ
ครับผม
นะครับพี่น้องเบื้องครับสวยงามนะครับตัวแรกนะครับผมเข้าไปเบื้องกับรายการที่สองครับมาเบิ้งกันต่อครับพี่น้องบัดนี้นะครับกับรายการที่สองนะครับตัวนี้
ครับผม
เอารายละเอียดไปนะครับ
ครับตัวนี้เป็นแม่สาวครับแม่สาวอายุสองปีเจ็ดเดือนครับ
นะครับตัวนี้
เป็นลูกสาวของพ่อท้องใหม่ครับผม
ทายาทเจ้าทองใบ
ครับผม
นะครับพี่น้องพันธุกรรมควายใหญ่อีกตัวหนึ่งครับผม
ครับผม
นะครับส่วนสูงตอนนี้เพิ่นนะครับ
ครับส่วนสูงตรงนี้อยู่ที่ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบครับ
โอ้ครับพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับผม
ครับ
เป็นควายแม่สาวอายุยังน้อยๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าส่วนสูงถือว่ามาดี
ครับผม ครับผม
นะครับได้ความสูงแล้วก็ความยาวชัดเจนนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้สถานะเพิ่นเป็นไงครับ
กะเพิ่นเป็นสัตว์รอบนึงแล้วครับแต่ผมยังบ่มีเวลาผสมอยู่ครับ
นะครับสถานะก็คือเป็นสาวไก่ผสมนะครับผม
แม่นครับผม
นะครับพี่น้องก็ถือว่าพร้อมผสม
กะรอจับสัตว์ผสมเลยครับรอบนี้
นะครับพี่น้องมักพอใดครับผมเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับผสมเอาเองกับมือเฮาอยู่ในคอกเลยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับนำแบบนี้ไปครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตรงสีบ่ขี้ไล่ครับพี่น้องครับผมถือว่าพันธุกรรมสายเลือดแล้วก็ความสูงมาเด่นนะครับเบิ้งออกได้ชัดเจนนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับสวยงามนะครับผมราคาเปิดแบงค์ไว้นะครับบัดนี้
ครับราคาเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องถือว่าราคาพอซื้อแห้งครับผม
ครับ
นะครับพอสูงแบบนี้ครับพี่น้องแต่ถือว่าราคาแบ่งปันเนาะครับ
ครับราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ
นะครับพี่น้องให้มาเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับผมตัวนี้หน้าตางามเลยครับพี่น้องวงเขาคันซ่อนนะครับ
ครับ ครับ
เบ้าตาสวยนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ
นะครับผมคออ่องถุงน่องขาวชัดเจนนะครับผม
ครับผม ครับผม
แข้งขายาวดีนะครับตัวนี้
ครับแม่นครับผม
นะครับเออมะพร้าวใหญ่ครับพี่น้องเป็นควายที่ผิวพรรณสวยนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาโค้งสร้างแบบนี้ได้ความยาวได้ความสูงแบบนี้ครับผมนะครับบัตรติดทองมาเพิ่นก็สิเป็นตัวอ้างนะครับตัวหนาก็นี้เนาะครับผม
แม่นครับผม
นะครับเพราะว่าอายุเพิ่นยังหน่อยครับพี่น้องไม่ต้องคิดยากครับผม
ครับ ไปได้อีกครับ
นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ
สวยงามนะครับลำโตลำคิงเพิ่นนะครับเดี๋ยวพาเพิ่นย่างกว้างๆสู่พี่น้องครับเบิ้งครับแล้วก็กลับมายืนท่าเก้าด้วยครับผมนะครับเดินยาวๆนะครับผมเบิ้งครับพี่น้องหางยางหางยาวครับผมเบิ้งครับผมสวยงามนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นควายแม่สาวครับพี่น้องอายุได้สองปีนิดหน่อย
ครับผม
นะครับลูกสาวพ่อ
ลูกสาวพ่อทองใบครับ
ท้องใบครับพี่น้องเป็นลูกของ
ครับเกิดจากเมียร้อยห้าสิบอยู่แล้วครับ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องตัวนี้แม่ก็ใหญ่ครับพ่อก็ใหญ่
ครับ
นะครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าเป็นร้านปลากล้วยน้องบัวอีกตัวนึงนะครับพี่น้องโอ้ขอเวลาอุจจาระจังน้อยครับพี่น้อง นะครับผมนะครับตื่นกล้องนะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับผมตัวนี้นะครับเอาไปยืนคอกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับอนาคตร้อยห้าสิบบวกมีให้เห็นได้สบาย
ครับได้แน่นอนครับผมว่า
นะครับ ตัวแบบนี้ครับผมเอาจัดทำงามให้พี่น้องนะครับแล้วก็ทวนรายละเอียดอีกจักรอบครับผม
ครับ
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องบ่มีตำหนิไซเนาะครับ
ครับว่ามีตำหนิครับผม
นะครับพี่น้องสวยๆเลย
ครับ
นะครับผมเบิ้งครับพี่น้องหน้าตาแบบนี้ครับผมเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้โหนะครับจับง่ายๆนะครับตัวนี้ลูกสาวเจ้าทองใบ
ครับผม
นะครับผมอายุสองปี
สองปีเจ็ดเดือนครับ
นะครับผมสูงร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแต่คือพร้อมผสมครับพี่น้องเอาไปจับสัตว์นะครับมักพอได้จัดเอาเองกับมือเขาเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับสวยงามราคาก็เปิดไว้แค่
เปิดไว้แค่สี่หมื่นเจ็ดครับราคา
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
นะครับนี่คือราคาเปิดครับพี่น้องต่อรองสอบถามกันได้คือเก่า
ครับ ครับผม
นะครับพี่น้องมีงบมีทุนเท่าใดครับโทรมาต่อรองสอบถามกันได้ นะครับเหมือนเดิมครับหรือว่าผ่านมาทางไกลก็เขามาเบิ้งในทีมอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเนาะครับผม
ครับผม
นะครับมื้อนี้มีแค่นี้เนาะครับสองรายการ
ครับ มีมาสองตัวครับมื้อนี้สองรายการครับ
นะครับพี่น้องฝากพี่น้องเข้าไปคือเก้าครับผมสำหรับคอกควายบ่าวนัทครับมื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับมื้อนี้ที่ติดตามรับชมให้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับก้าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม